ห่อนึ่งจิ้นไก่กับขนมจ๊อก
เอามาคลุกเคล้ากับตัวไก่นะครับ
หอมเครื่องเทศเลยค่ะ
อุปกรณ์เขาเรียกว่ากระต่ายนะ คนไทยเรียกว่าข้าวมูลจ๊อก
นี่เจ้า
กินจ้อมกันแค่น่ะ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องแสงอิงคนงามนะครับ มาทักทายกันนิดนึง ไม่สูงค่ะ
สวัสดีเจ้า
โอ้โห
<laughs> วันนี้แปลงร่างเป็นสาวเมืองแล้วค่ะ
เปลี่ยนลุค สาวเมืองเหนือแต่เจ้าเนาะโอ้โห
ค่ะ
วันนี้พี่ยังชวนแสงอิงมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้พี่เอี้ยงชวนมาทำเมนูแบบที่คนเมืองเขานิยมทำไปวัดกันช่วงปีใหม่เมืองค่ะ
อ๋อปีใหม่เมืองนั่นเองนะครับ ก็เลยแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
หมุนหน่อยหมุนหน่อย
อ่ะเขาหมุนตัวหน่อยนี่
น่า <laughs> แกสลอง
โอ้โห อ่ะไม่ซูงค่ะครัวคุณนกเอี้ยง
แม่กาสลองมาละสวัสดีเจ้าแม่สุงคาสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีปีใหม่เมืองนะ
วันนี้จะปามาทำเมนูไก่นึ่ง ห่อนึ่งจิ้นไก่กับขนมจ๊อก
อ๋อ
เปิ่นนิยมทำในกันในช่วงปีใหม่เมืองเจ้าคนเมืองมันจะทำกันก่อนเข้าวัด
ครับ
ประมาณวันที่ 14เนี่ยเปิ่นจะเริ่มห่อเริ่มทำห่อนึ่งแล้วก็15ก็ปาไปทำบุญเข้าวัดเอาไปถวายที่วัดเจ้า
อืม อืม ครับ ก็มาดูวิธีการทำนะ แล้วก็ได้น้ำแสงอิงมาร่วมด้วยช่วยกันอีกแล้วนะ
ค่ะ เจ้า
วันนี้ฮ้างหลีใต้ค่าเนาะ
งามแต่เจ้า <laughs>
ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบแล้วก็มาลุยทำอาหารกันต่อเนาะ
จะทำของคาวก่อนของหวานตามมาทีหลัง
จัดไปครับ
โดยจ้ะ
เข้าสู่โหมดทำอาหารแล้ววัตถุดิบมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มาดูใกล้ๆเจ้า
ครับ
นี่เครื่องแกงก็มีอย่างนะน้องอิง
มีใบมะกรูดค่ะกระเทียม
ครับ
หอมแดงค่ะ ขมิ้น ข่าหนุ่มค่ะ
อืม
ก็รากผักชีตะไคร้ค่ะ
ว้าว
เครื่องพริกแกง
แล้วก็จะเป็นพริกแห้ง
พริกแห้งครับ
ต้นหอมผักชีค่ะ
ครับ
เครื่องปรุงก็จะมีผงนัวค่ะ รสดี น้ำตาลทรายนิดนึง ถ้าชอบหวานนะคะ
เกลือ
อ๋อ เกลือ
เอาเกลือ
<laughs> ขอโทษค่ะเกลือ
เกลือเจ้า
ครับ
แล้วก็กะปิ
กะปิมันสี
อืม
เยี่ย
ขาวๆแล้วก็ไก่เมืองตัวกำลังดี
นี่คือเครื่องปรุง ไก่เมืองครับ
เดี๋ยวจะทำการซับไก่น้องอิงซับ
ครับ
ซับเป็นก็เจ้า
เป็นเจ้า
อ่า
เดี๋ยวเก็บ
ไม่ได้เห็นแสงอิงทำอาหารนาน
ยังจับถนัดมือตอนที่มาสับปลาดุกอยู่เลยค่ะ <laughs> ลาบปลาดุก
โอ้ใช่ใช่ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆที่แสงอิงมาลุยบ้านเราได้นะครับนะช่วงนั้นโอ้โหอยู่กันหลายตอนแล้วเนาะ
นี่ ค่ะ
ครับ นี่ดูการสับไก่ของ แม่นางแสงอิง <laughs> คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ตำเครื่องแกง
ตามพริกแกงนัวๆเลยค่ะ
พริกแกง ครับ
คำใหญ่คำโตเลยนะคะประมาณนี้นะคะ
แม่นประมาณเนี้ย
อืม
ใครชอบคำใหญ่ก็สับชิ้นใหญ่ๆไปเลย
ครับ
ประมาณ ถ้าเอาน้อยกระดูกมันหันคอ
ค่ะ
ตำทุกอย่างรวมกัน
ครับ สับไก่เสร็จเรียบร้อยก็มาซอย
ขอจานหน่อยค่ะ
ผักชีต้นหอม
ค่ะ
ผักชีใบเลื่อย
เคยจ่วยทอขนมจ๊อกตัวเจ้า
ครับ
เดี๋ยวมาโชว์ skill เสียงอิง ห่อขนมเทียนห
ส่วนนี้ไปจังหวัดเนาะ
รือขนมจ๊อก
ครับ ตามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับตัวไก่นะครับ
แซ่บมาก
คนคุเรคุเร
คุเล่คุเล่ครับ
มันเข้ากันเข้ากับเนื้อ หอมเครื่องเทศเลยค่ะ
ครับ
เหลืองเหลืองเนาะ เหลืองไปหมดเลย
สีสันน่าทานครับ
ชอบค่ะ บางคนชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นก็ได้นะเจ้า
ครับ แล้วก็มาห่อกับใบตองกล้วยที่เตรียมไว้
โอเค
ประมาณนี้
ครับ
ห่อแรก เน้นๆเยอะๆเลย
ต้องห่อดู
มาใส่อิงโชว์สเต็ปการห่อ ใบตองกล้วย ห่อนึ่ง โอ้โหได้คุณแม่พรมา สอนในการห่อให้นะครับแป๊บเดียวเอง
ตบหน้าตบหลัง
โอ้โหสวยมากเลยแม่พร
ตบหางเข้าก่อน
ต้นฉบับ
ของน้องอิงเหรอ
ครับใส่อิงขอดูหน่อยนี่
โอ้ งามเหมือนกันเด้อ
โอ้ดูผู้เฒ่าผู้แก่นี่ทำสวยงามนะนี่ใส่อิง
ค่ะ
ดูคุณแม่พรเป็นตัวอย่างของเองดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
กุลสตรีไทยมาละ
ครับ แม่พรมาช่วยสาธิตละครับ
เราต้อง ตั้งใจละ
ห่อนี้ต้องสวยนะแสงอิง
ค่ะไม่สวยก็ไม่ต้อง แต่งงานออกบ้านแล้ว
โอ้โห ดูแสงอิงแก้มือครับว่าจะสวยงามไหม มาดีมาดีครับ มาดีอยู่ โอเคสวยสวยนี่สำเร็จ
แฮมซาม แฮมซามห่อปะ
สำเร็จแล้วแสงอิงนี่สวยเลย
โอเคค่ะ
โอ้โห
กลัวไม่ได้แฟนนะเนี่ยตั้งใจทำ
ได้แล้วนะครับ
<laughs> เรียบร้อยค่ะ
ครับงามมากครับ
รอ รอต่ออีกนิดนึง
นี่ของข้างนะครับ สวยงาม ครับ
โอ้โหอันสุดท้ายสวยนะ
อ่ะปิดท้ายสวยงามครับสุดท้ายแฟนหล่อหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> ครับ
ดูของเอียง
ใส่ลงไป
<laughs> มันจะเบี้ยวๆตามหน้าตานะ
ครับดูแพ้แสงอิงละแสงอิงสวยกว่านะ
ตั้งน้ำเดือดแล้วก็
ค่ะ
ปิดฝา
ครับ
นึ่งได
ประมาณกี่นาทีคะ
้ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครึ่งชั่วโมงนะ
หลังน้ำเดือดนะ
ครับ
ค่ะ
ใส่
พระ
สะดือ
เสื้อ
เตียว
ผ้าเตียว
เธอ
มันก็แม่
ปวดท้องว่าใส่อย่างก่อนคะ
พระเตียวนึ่ง
เตียวอ๋อผ้าเตียว
ผ้าเตียว หม้อนึ่งครับภาษาเมืองเหนือนะ
ถ้านึ่งข้าวนึ่งข้าวตอนเช้าต้องทำแบบนี้แบบนี้
ครับ จะทำให้ได้ความร้อนที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
รอพัก30 นาทีมาเปิดได้เลย
ครับ
กันใหญ่ดีเนาะ
นี่สุรพร ปอกมะพร้าวให้นะครับ
ปีใหม่ อู้หนาจะมอ
เหมาะ
โอ
นะ
้
เหมาะขนาด
ครับ
ให้พร
พอเนาะแกนเดียวพอเนาะ
มาเป็นนางเอก
ได้เวลาเป็นมัดหมี่ค่ะ
มาแล้ว <laughs> มะพร้าว แล้วก็จะมาขูดมะพร้าวนะครับ โดยใช้อุปกรณ์เขาเรียกว่ากระต่ายนะ
แบบ อันนี้ฟันกระต่ายใช่ไหมคะ
ครับ
ใส่ขูดมะพร้าว
กระต่ายขูดมะพร้าวดูแสงอิง แสดงว่าทำบ่อยใช่ไหมครับเนี่ยดูคล่องแคล่วมาก
เคยทำตอนเด็กๆค่ะ
อ๋อเคยทำ
ตอนเด็กๆอิง
โอ้โห กี่ปีแล้วครับเนี่ยไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ5-6 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ขนมจอกนี่ที่บ้านมีก็จะ
ที่บ้านมีค่ะที่บ้าน
ครับ
มี
ชอบทำไปขึ้นวัดกัน
อ๋อ
นี่ดู การขูดมะพร้าวของน้องแสงอิงของเรา ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แบบถ้าเราอยากได้กะทิแบบที่มันสดแล้วก็หอมก็จะขูดเอาค่ะทำขนมไทย
ครับ อุปกรณ์นี้ปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับกระต่ายขูดมะพร้าวครับ ครับเราก็ทำการขูดมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เยอะมากๆนะครับเสร็จแล้วก็เตรียมแป้งนะครับ
แป้งข้าวเหนียวเจ้า
เป็นแป้งข้าวเหนียวที่ใช้ในวันนี้นะครับ
เขาจะให้สาวหนวดจนต้องมีคนย้อนน้ำคนหนวดคนหนวดเลยเจ้า
อ๋อแบบนี้
ใส่ทีละน้อย
ครับ
นะมือสาวจะได้หวาน <laughs> ล้างมือล่ะน้องอิง
ล้างแล้วค่ะ
ใส่เออไม่เค็มแน่นอนเนาะ
ค่อยๆไป
ครับ
เขาก็จะมีอุปกรณ์
ค่อยๆนวดไป มีอะไรเอ่ย
น้ำมันทาตองนี่ยายพรทำฮื้อนะคะก็
อ๋อ
ไม่ตอง
แม่พรบอกว่าเอาทาตองเพื่อที่จะแป้งจะได้ไม่ติดกับตองนะครับ
ทาแล้วก็อีถูถูถู
ครับ
นี่ ขนมจอก
ครับ เติมน้ำไปแล้วก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะครับ ขนมจอกหรือขนมเทียนครับ
สองมือเลย ตั้งใจ <laughs> สิ้นเปลือง เออนั่นเป็นอย่าง
วัฒนธรรมการทำขนมและอาหารนะครับช่วงปีใหม่เมืองเหนือนะครับ
แดงไว้พอแล้ว
ลองทำเป็นลูก
แม่ก่อน
มาแม่
บีบีบีกลางกันพอแล้วเออ
เนี่ย
ได้ไหม
ได้
อ๋อแบบนี้นะครับ
ที่สำคัญเดี๋ยวเอาไปนี่ไปคั่วกับน้ำตาลหอมๆจะได้หอม
คั่วก่อน
ครับนี่คือไส้ของ ขนมเทียนของเรานะครับ
เจ้าเดี๋ยวไปคั่วไป
น้ำมันทาตองก่อนนะครับตองกล้วย
แม่ว่าทามันเปียะๆเจ้ามันจะติดตอง
ครับ
ๆอุ้ยกลิ่นโชยมาเลยค่ะ
โอ้ ครับ น้องร้อนนะสิงอันนี้คือสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วค่ะ
ว้าวเรียบร้อยนะครับห่อนึ่งไก่ของเรา
หอมเลย
เดี๋ยวเราจะมากินกันท้ายคลิปนะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะนำเอามะพร้าวที่เราขูดเสร็จเรียบร้อยมาคั่วนะครับ
ค่ะคั่วให้หอม
ครับ
ห้ามหยุดคน
ครับ จะไหม้นะ แม่นางแสงอิงนี่ก็คล่องแคล่วเลย
ผัดมะพร้าวนั่นเอง
ครับ เพิ่มเกลือ
ให้มันมัน
ครับ
ตัดรสกับความหวาน แต่กินเราไปใส่น้ำตาล
อ๋อขั้นตอนนี้ต้องคั่วไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นจะไหม้นะ
ให้มันเหลืองๆก็ใส่น้ำตาลที่จริงแบบคั่วก็ได้เจ้าแต่ว่าเราต้องการความหอม ก็เลยคั่วนิดนึงใส่เยอะหน่อย อันนี้โลนึงไหมเนี่ยใส่สักครึ่งกิโล
เพิ่มน้ำตาลทราย สีเขาจะเปลี่ยนกับน้ำตาลทรายเนาะ
โอเค
ครับ
แล้วก็ชิม ช่วยกันเนาะ
โอเคขั้นตอนนะ
บางคนก็ใส่มันจะมีไส้ไข่เค็มไส้ถั่ว
ครับ
ถั่วเหลืองไส้เค็มก็มี
แต่ที่ชอบกินไส้มะพร้าวนะ
แม่น
ครับ
อร่อยเนาะ
อ๋อแม่พรบอกว่าคั่วแค่หอมเท่านั้นนะครับ
คั่วแค่หอม เจ้าไปเดี๋ยวไปห่อข้างนอกกัน
ว้าว สีเปลี่ยนนะ ไส้เราตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ
นี่
เอามา
โอ้โผแต่โผแต่
ใส่กับแป้ง
ใหญ่
ใหญ่
แม่พรสาธิต
ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่นะ
ในการห่อนะครับ นี่ดูความสวยงาม ฝีมือของนักคนแก่นะครับโอ
นั่งยิง้
คล่องแคล่วมากดูแสงอิงดูไว้นะ
เตรียมตัว
นี่โอ้สวย
นี่ค่ะ สวย
ครับ
สวยงาม
สวยมากครับ
งามมางามจากหน้าจะเกิดมางามนะ
นะ
ถ้าทำถวายพระใช่ไหมคะ
ครับ
แม่นเข้าวัด
ต้องตั้งใจทำสวย
เลี้ยงแขกที่มาแอวบ้านเนี่ย
เราจะให้แม่พรนำร่องในการทำให้รับชมก่อน เดี๋ยวสาวๆจะทำตามครับ
งามงามฮะ
ๆง่ายไหมพรทำแบบง่าย
ง่าย
แสงยิงไหวไหมเนี่ย
มาก
ลองเรียกมาลอง
ลองเยี่ยมพอ
ลองดูลองดู
เอานี่เอา
ครับ
ใส่ทะลักเลยเนาะ ล้ำ
3 generation อยู่ด้วยกันเลย
อ้าว
ขอบคุณค่ะอ๋อเต็กเต็กนี่แน่น
เต็กเต็กนี่หนุ่ม เต็กหินเข้า
พอไหวพอไหว
แข่งนี่เลย
แป้งนี่เหลี่ยมๆเพื่อจะยัดเข้ามันค่ะ เอานี่เข้าก่อน
ติดเลยเนาะแป้ง
พอได้แสงอิง
เจียหน่อย
โอ้โหสวย
เจียหน่อยเว้ย
ครับได้ครับ
เล็บมันๆเนอะ
เน็บมัน
ค่ะ
โอ้
<laughs> เหน็บมันๆหรือว่าทำให้แน่นๆ
เล็บแน่นๆ
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปแตกตอนที่มันร้อนๆในแตกในไห
อ่า <laughs> มันจะแตก
มันค่ะ
ตองหมดปะละ โอ้ไปตามเลย
ตอนอยู่บ้านนี้ได้ทำบ่อยไหมครับแบบนี้
ไม่ได้ทำ
นี่ถ้ามันเหลือใส่ถุงเลย
ไม่ได้ทำเลยนะครับ
จะเป็นไงดี
ข้าวมูลจ๊อกของคนไตค่ะ
ไม่ใครกับแปลงเอาไปไม่ใคร
คนไทยเรียกว่าข้าวมูลจ๊อก
ไม่จริงเลย
บ้านพี่ขนมจ๊อก ภาคกลางขนมเทียนเรียบร้อย
ขนมเทียนทำอย่างเนาะ
โอ้แสงอิงยังงามเลย
ขนมจ๊อก ได้แล้ว จะเอาไปนึ่งต่อเนาะ
ค่ะ
พร้อมไปนึ่งนะครับ
ค่ะ ลงหม้อเลยค่ะ ก็ปิดฝารอ30 นาทีค่ะ
ครับ30 นาทีเจอกัน
ค่ะ
อุ้ยเอาปกติมันสดออก
โอ้โหสุกเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งห่อนึ่ง
นี่ ผลงานของเรา
กับ ขนมเทียนหรือขนมจ๊อกนะครับ
ขนมจ๊อกรอมันแข็งแป๊บนึงรอมันเย็นมันจะเซ็ตตัวค่ะ
ครับ
นี่
นะครับ
แกงทอดนึ่งก่อนดีกว่าเอานี่ก็ได้นะ
อ่ะห่อนึ่งไก่กันก่อนนะ
หิวข้าวแล้วจ้า
ครับแสงอีกว่าหิวข้าวแล้วก็ต้องจัด
อันนี้ฝีมือใครห่อเอง
ครับ
พี่เลี้ยงเอง <laughs> โปรดโปรดปัด
ครับดูแสงอิงแกะครับ ดูใกล้ๆนิดนึง
นี่
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
น่ากิน
ครับ
วิ่งตอง
โอ้โห
กินด้วยกันเจ้า
กินจ้อมกันแค่นะครับโอ้มีอะไรเสริมทัพเนี่ย
ขอข้าวนึ่งหน่อยอันนี้ตำบะเขือ
ตำมะเขือ
อีปอ
กับอะไรเอ่ย
แกงมะส้ม
แกงมะส้มนะ
ไข่มด
ไข่มดแดง
อ่ะสาวๆชิมให้เพื่อนๆรับชมหน่อยครับ
เลยจ้ะ
ชิมไก่
นี่
เอาเลยจ้ะอันนี้ส่วนไหนไม่รู้
ก็เป็นเมนูบ้าน
ไก่เมืองนี่มันจะอร่อยเพราะมันติดกระดูก
ส่วนปีก
ๆครับ
ลองดูดิ
อ่ะดูใกล้
ร้อน
เป็นไง
ล้วนๆเลย
ดูเลยนะ
อร่อย
อ่ะแสงอิง
ไก่โตมากเลยอะชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ
อุ้ย
นุ่มๆล้วนๆเปื่อยๆ
เปื่อยแล้วสุกแล้ว อืม
เอาดูออกมาเลยอ่ะ
โอ้โห แสดงว่าล้วนได้ที่เลยครับเวลากำลังดีนะครับ
หอมขมิ้น
ก็จำสูตรไปทำที่บ้านได้นะ
นึ่งประมาณ45 นาที
ครับ
เพื่อความชัวร์ ไก่นุ่มอ่ะ
ไก่นี่ห้ามให้ตัวใหญ่กว่านี้นะตัวเล็กๆมันจะสุกง่ายเนาะแล้วพอกินจะกินอร่อย
ค่ะ
ครับ
เหมาะขนาด
ได้สูตรแล้ว
ใส่เงี้ยไปทำที่บ้านกินได้นะ
ตำมะเขือก็
ค่ะได้สูตรแล้วเอาไปแน่นอน
ครับ โอ้ล้วนๆเลยอ่ะ
กรึบๆเอานั่นเลย
ครับ
เข้าปากแล้วออกมาก็กระดูกเลย
ชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นได้
ใช่
ชอบความไก่เมืองมันแบบหนึบหนึบแล้วก็ติดกระดูก
ตำมะเขือเลย ของโปรด ฟิน
ที่บ้านต้องกินตำมะเขือ ก็จะตำรอเลย ของโปรด ลูก จริง
ทุกคนมาก็คือทำงาน
มันต้องบอกว่าคือตำ ลำจะจ้าเจ้าเดี๋ยวมาชิมของหวานกัน
ครับ
อือหือ
เฮ้ย
ขอกินของข้าวแป๊บ
แสงอิงเต็ม10เท่าไหร่
อันนี้เหรอคะ
ครับ
อันนี้ให้เกิน10แน่นอน
ว้าย
ให้ทำเอง
ลำบัลำก็ต้องบอกว่าลำพระทำเอง
ค่ะ
ครับ ครับกินข้าวต้องกินหวานนะครับนะเราก็ไม่ลืมที่กินขนมจอกนะครับ
ขนมจ๊อกขมุนจ๊อกอะ
ข้าวมูลจ๊อกข้าวมูลห่อค่ะ
บ้านน้องอะ
บ้านน้องแสงอิงเรียกว่าข้าวมูนห่อ
ที่จริงมันต้องทิ้งไว้ให้มันเย็นมันจะแบบติดตอง
ครับ
นี่มันยังไม่ได้ที่เตื้อ
นะ ครับ
ติดตองไหม
มาติดค่ะ
อันนี้ตองมันอ่อนนะ
เฮาใส่น้ำมัน แอบทานน้ำมันลงไป
โอ้โหวันนี้พาน้องแสงอิงมากินอย่างเดียว
โมจิคน ค่ะ
โมจิคนเมืองเหรอ
คนเมืองค่ะ
ครับ
โมจิคนเมือง ลามอไส้พี่ทำอร่อยอ่ะ
อืม
เป็นไงครับแป้งแล้วก็ไส้
ไส้หวานกำลัง
ครับ
ไส้นุ่ม
ใส่ ค่ะเยอะมาก
ต้องทิ้งไว้สัก หลายชั่วโมงมันจะเซ็ตตัว
ครับ
มันจะเป็น ทรงไง
คือตอนนี้ทรงเขาจะนิ่มๆอยู่ใช่ไหมครับ
เพราะว่ากำลังออกจาก เตา
ครับ
ลำเนาะ
ครับน้องแสงอิงมาร่วมด้วยช่วยกันนะแล้วก็คุณแม่พรเป็นต้นแบบในการ สอนวิธีการทำเนาะ
ค่ะ
ครับคุณเองก็ได้วิชามาละนะ
สูตรคุณแม่พร
สูตรแมมพร
ครับโอ้แสงอิงใจเย็น <laughs> ครับ
นุ่มๆ
หนุ่มๆเนาะ อ่ะก็ทิ้งท้ายบรรยากาศสองสาวกินขนมจ๊อกนะครับนะครับต้องขอบคุณน้องแสงอิงที่มาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงานต่อนะแล้วก็เรียนด้วยช่วงนี้นะ
ค่ะ ยินดีหนำๆนะจ๊ะ
ดีมันนำค่าแสงอิงเจ้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ดูไส้ให้ดูไส้
ดูไส้หน่อยดูไส้ก่อนปิดคลิป
อร่อย
ว้าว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 
ไส้มะพร้าว หนึบๆโมจิจริง
ครับ ครับอื้อหือครับ
ใส่จุกๆเลย
อย่ามาเซ็ตตัวตัวฟังกิน
ครับ
ฮ้อนอยู่เนี่ย
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
กินไม่หมดจะเอาไปขายในกาด
โอ้โห
<laughs> กาดแรง
จะมีใครซื้อก็หา
ดูจากหน้าตา
<laughs> มี
ดูจากทรงแล้ว
มีเดี๋ยวใช้หน้าตาเป็นอาวุธนะ <laughs> ครับ
เจ้าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ